เส้นท่านาท่าฬ่อ เส้นไปพิจิตร มีน้ำข้ามถนนมาจากคลอง ของท่านานะครับ เส้นนี้ไปท่าฬ่อก็จะมีตรงนี้หน้าข้างหน้าเนี่ย ก็จะมีท่วมลึก น้ำก็ค่อนข้างดันมาจากในคลองท่านาไหลแรงเลยนะ ใคร ก็รถเล็กก็ยังไปได้อยู่ ดู เราจะคึมๆเหมือนว่าจะมีฝนตกลงมาอีก ตรงนี้ไหลแรงเลย จะมี บ้านเรือนที่น้ำท่วมก็จะเอาของมาไว้ข้างบนนะนะ จะมีเต็นท์มีรถ ก็วิ่งได้เลนเดียวต้องหลบเอาใครจะมาเส้น ท่านาท่าฬ่อจะไปพิจิตรนะก็ต้องระมัดระวัง มีสักประมาณสัก สามร้อยเมตรน่าจะได้ จะมีตรงนี้หนึ่งช่วงไม่รู้ว่าเส้นจากท่าฬ่อไป วัดใหม่ ไม่รู้ว่าท่วมหรือเปล่านะ เราทำถนนใหม่ไม่รู้ว่ามันข้ามทางหรือเปล่า ประมาณสามร้อยเมตร เส้นท่าฬ่อพิจิตรนี้ยังไม่มีน้ำนะมีน้ำอยู่ข้างทางนะขวามือก็เป็นทางรถไฟ น้ำก็เยอะอยู่ ถนนนี้เขาก็เสริมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะยังยังไม่ข้ามนะครับ ซ้ายมือขวามือก็น้ำก็ เต็มไปหมดแต่ยังไม่ข้าม ต้องไปดูที่เคยข้ามเลยโป๊ยเซียนไปตรงก็จะต่ำครับ สรุปก็ยังมาได้นะ เส้นท่านาท่าฬ่อพิจิตร รถเล็กมาได้มีท่วมอยู่แถว เลยโรงเรียน ท่านามา จะเข้าท่าฬ่อ แถวร้านข้าวมันไก่ ตรงนั้นน้ำไหลแรง ตรงนี้ก็ต่ำแต่ก็ยังไม่ข้ามนะ ปกติแถว มายาลา มายาลา ครับเข้าบ้านใหม่ก็ยังไม่มีน้ำนะครับ ถนนนี้เสริมใหม่ไม่ท่วมนะครับสรุปมาได้นะครับเส้น เส้นท่าฬ่อ พิจิตร ไม่ท่วมแต่เส้นท่านามาท่าฬ่อท่วมประมาณสามร้อยเมตร รถเล็กวิ่งได้